วันนี้จะลองมาเชื่อมต่อ ตั้งค่า Affiliate กับ Facebook ดูนะครับว่าจะทำได้ไหม ก่อนที่จะเข้าไปตั้งค่า Affiliate เราต้องมีบัญชีของ Shopee ก่อนนะครับ จะต้องไปสมัคร Affiliate กับ Shopee ก่อนถึงจะทำได้นะครับ อันนี้ผมก็ดูมาคร่าวๆนะ แต่ผมจะลองเข้าไปทำดูว่ามันจะทำได้ไหมนะครับ เข้ามาที่แดชบอร์ดแล้วก็การเป็นพาร์ทเนอร์ แอฟฟิลิเอตนะครับ แตะเข้าไปครับผม แตะเข้าไป มันก็จะมีเข้ามาแบบนี้นะครับ โปรแกรม Affiliate นะครับ Affiliate ของ Shopee ก็ลองกดเข้าไปดูนะครับว่ามันจะเป็นผมยังไม่เคยทำนะครับ ตัวนี้ลองกดเข้าไปดูครับ เริ่มต้นใช้งาน เริ่มต้นใช้งานตรง Shopee นะครับ นี่ครับ คุณสามารถสร้างรายได้ด้วย Affiliate ของ Shopee นะครับ แล้วก็ สมัครใช้งานเพื่อแชร์สินค้า Shopee กับกลุ่มเป้าหมาย อันนี้ผมเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ก็ค้นพบสินค้าใหม่ สร้างแรงบันดาลใจด้วย Shopee แล้วก็แชร์อย่าง ราบรื่นอะไรไม่รู้ ลองดำเนินการต่อดูนะครับ แล้วก็ มันจะบอกว่าอนุญาตให้ Meta เชื่อมต่อกับบัญชี Shopee ใหม่หรือ ที่คุณมีอยู่นะครับ อันนี้ผมมีอยู่แล้วนะครับ ก็ลองอนุญาตดูนะครับ แล้วมันก็จะลิงก์ไปยัง Shopee ดูซิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ โอเค นี่คือบัญชี Shopee ของผมนะครับ ถ้าใครยังไม่มีก็ไปสมัครก่อนนะครับ ดำเนินการต่อ ยินดีด้วยคุณพร้อมที่จะสร้างรายได้ ด้วย Shopee แล้ว แชร์สินค้าที่คุณชอบ แล้วก็ติดตามประสิทธิภาพของคุณนะครับ อันนี้ทาง Facebook กับ Shopee เขาจะ ลิงก์กัน เขาจะคุยกันนะครับ ว่าจะให้เราอะไรแบบไหนนะครับ หรือเราไปเอาสินค้าใน Shopee มา ลิงก์สินค้าใน Shopee มาแชร์ในนี้ก็ได้นะครับใน Facebook เดี๋ยวรอดูต่อไปว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้คือโปรแกรมนี้เพิ่งจะมานะครับ ผมก็ ยังไม่คล่องเหมือนกันนะครับ โอเค กดเรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ สมัครใช้งานแล้ว ต่อไปก็รอดูต่อไปว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ การโพสต์ของเราจะ ไปในทิศทางไหน ก็คงจะแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ